เอากินเถอะกินเถอะเหล้ากินเยอะๆอ่าอ่าเพลงอะไรนะ
Qualify
โฟลีไฟอ่าไหนลองพูดยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กสิ
ยักษ์ใหญ่ยิ่งใหญ่ยักษ์เล็กยิ่งเล็กยิ่งยักษ์ยิ่งใหญ่
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
จะ แล้วไปแต่เลิศไปถึงแล้วนองและยองยะลา
ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมเพิ่งรู้ว่าแฟนคลับของผมเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ อะไรนะ
ตั้งแต่ชุดแรกละอ่ะ
เป็นแฟนอาตั้งแต่ชุดแรกเลยเหรอลูก
ค่ะตั้งแต่ไอ้ forty-five แล้ว
และแล้วเพลงอะไร
forty forty forty-five อย่าเดินแล้วแต่แล้วแต่แหนบ แฟนใครก็ยังไปไม่รอด
แฟนใครก็ยังไปไม่รอด ครับสวัสดีครับคุณพี่
บอกว่าคุณพ่อเงินให้ไปที่ให้ไปที่ซุ้มดอกไม้ด้วย
อ๋อให้ประกาศว่า คุณพ่อเงินไปซุ้มดอกไม้ ขอบคุณมากครับครับผมครับผม ทำไมสวยเงี้ย คุณคุณคุณพ่ออะไรนะ พี่ครับคุณพ่ออะไรครับคุณพ่ออะไร ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อเงินไปที่ซุ้มดอกไม้ด้วยครับ ประกาศอีกครั้ง ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อเงินไปที่ซุ้มดอกไม้ด้วยนะครับครับผมเอาไงลูกมาเราเล่นกันต่อมาลูกมันยังไง บ้านบ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนลูก
ลาลีจ้า
โอ้เนี่ยคนลาดลีลาดลีถ้าคนถ้าคนที่อื่นมาอยู่ลาดราชบุรีเนี่ยก็จะบอกราชบุรีแต่คนลาดลีจะพูดเงี้ยบ้านอยู่ไหน
อาขา
โอ้ยอาขา อะไรนะ
หนูได้ผัวลาลี
มึงยังมีผัวอีกเหรอ หุยพูดเต็มปากเลยหนูมมีที่ไหนนะ
อาหนูสวยปะ
สวยครับมึงสวยมาก แดนเซอร์มามามาดูความสวยของคนหน่อยเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาเนี่ยมามาลุมเลย หนูสวยไหมลูกหนูสวยไหม
ไง สวยน่ารัก
เขาหรือแก
ไอ้หนูมันน่ารักลูกหนู
ลูกหนูเหรอ
ลูกสาวหนูก็สวย
อะไรนะ
ลูกสาวหนูจบปริญญาแล้ว
จริงหรือเปล่า จบปริญญาเลยเหรอ
สาวหนูจบปริญญาแล้วค่ะ
ตายแล้วบุคลิกอย่างนี้ลูกจบปริญญาพวกมึงนี่ไม่เอาเรื่องเลยนะเนี่ย นี่เขาอย่างนี้ลูกยังจบปริญญา ลูกมันรู้ไหมว่าแม่มันทำงานหนักเดียว <laughs>
อ่า
ครับ
กันหน่อย
จับมือกันหน่อย
อ่าหนูไปเป็นแดนเซอร์อานะ
อะไรนะ
หนูไปเป็นแดนเซอร์อานะ
มาเป็นแดนเซอร์อาเหรอลูก แล้วตกดึกๆหนูจะกัดคออาไหม ฮะ
อารูปหล่อ
หนูมีผัวไหม
แล้วก็ผัวแล้วค่ะ
เลิกกันเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่ามันเลิกกับผัวเรื่องอะไร <laughs> มาสิลูกมามาคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีโอ๊ยผัวหนูเหรอผัว ผัวหนูมาแล้ว โอ้ไม่โอ้ผัวมาพาเมียกลับเถอะ เพิ่งรู้ผัวเขาเป็นอย่างนี้เออ โธ่กำลังฮาเลยไม่น่าของกูไปเลย <laughs> กำลังฮาเลยอ่ะไม่น่าพาไปเลยอ่ะโอ้แล้วเล่นมาตั้งนานไม่ฮาพอมาเล่นกับน้องก็ฮาผัวมาตามกลับซะอย่างนั้น <laughs> ผมดีใจนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติกับงานมากเพราะว่ามากันเยอะแยะ งานฝังลูกนิมิตบางงานคนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยครับ แสดงว่าเจ้าภาพนี่เป็นคนที่น่ารักญาติสนิทมิตรสหายเยอะเป็นคนที่น่ารักมากนะครับเนี่ยนะครับดูเลยครับบารมีของท่าน โอ้โหเยอะแยะไปเลยคนเต็มไปหมดเลยนะครับหกเพลงแล้ว ยังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเอาให้หาน้องสาวเขาน่ารักเพลงอะไรดีครับขอมาได้ครับ เพลงอะไรดีครับ อย่างเงียบขวาเงียบทางซ้ายเพลงอะไรดีครับ เมื่อเจ้าของงานพูดอย่างนี้ก็ต้องจำใจแล้วครับ <laughs> โอเคพี่อ้าวสามสิบยังแจ๋วคุณแม่ เสน่ห์ขอมาครับเชิญครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าที อีแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับสิ่งใดที่เป็นมงคลสิ่งใดที่เป็นความดีจงบังเกิดแก่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกโต๊ะนะครับความบันเทิงบนเวทียังมีอีกเยอะครับนักร้องอยู่ด้านหลังรอพบกับท่านผู้มีเกียรติแล้วเดี๋ยวผมลาไปก่อนพบกับนักร้องท่านต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ